ปลุกเสกให้ไผสิปลุกเสกให้เล่า มันก้มพังเงินก็สิจังไหนล่ะ มันก็สิบ่มี มันเฮ็ดก็เฮ็ดได้ คันสมมุติเขาขอร้องให้เฮ็ดก็เฮ็ดไปทีละแต่ว่ามันบ่บ่บ่สวดให้ได้ไปก็ดี เจ้าของมันบ่อยู่แล้วพอสิบ่สวด เดี๋ยวสิเสื่อมเสียเบิดที่เจ้าของอีก ผู้ตายสิเอานี้หมด บ่ให้บ่เฮ็ดให้ดอก ผู้ใดเฮ็ดมากก็เฮ็ดมาแต่ว่าสิพรมน้ำมนต์ให้อยู่ จังซั่นได้เยอะ แต่บ่รับประกันในบัดบ่รับประกันรับประกันคุณภาพให้ พอบ่ได้สวนยันเอง
คือหลวงปู่บอกว่า ท่านท่านก็สนองนะครับสนองศรัทธาญาติโยมอยู่แต่ท่าน ไม่กล้ารับประกันเพราะว่าท่านไม่ใช่เจ้าตัวนะครับเพราะว่า หลวงตาขึมนี่ท่านไม่ได้อนุญาตด้วยตัวท่านเองท่านก็ไม่รู้ไม่กล้าเสกทับนะครับ ท่านเกรงใจหลวงปู่นะครับ แม่นว่าพ่อใหญ่
เออ
เกรงใจพ่อใหญ่ขึม
เริ่มใจเพิ่นเพิ่นละเนาะมันบ่อนุญาตเป็นบ้าคนมาเฮ็ด ไปบ่หานี่ก็นั่น
หลวงปู่ว่า
เอานั่นมันก็บ่
เดี๋ยวหลวงตาขึมมาเตะเอานะครับท่านว่าแบบนี้นะครับท่าน บอกว่าเดี๋ยวหลวงตาขึม
คนนั้นบ่บอกกันบ่ม่วนใส่กันอยู่จังได๋มา
ท่านเป็นสหธรรมิกกันนะครับเป็นเพื่อนสนิทกันนะครับท่านก็ย่อย่อ
น้องศรัทธาแล้วศรัทธาอยากเฮ็ดก็เฮ็ดก็บ่ได้ว่าแต่ว่า บ่ปลุกเสกให้ แต่สิพรมน้ำมนต์ให้แค่นั้น อันเอามาหาคือนี่ แต่จะมาปลุกเสกมันบ่ได้บ่บ่ปลุกเสกให้เป็นเด็ดขาด
พรมน้ำมนต์
ไปลบหลู่ผู้คนมรณภาพไปแล้ว หลวงพ่อเสื่อมหลวงพ่อใหญ่พิมพ์หลวงพ่อใหญ่อ้วนน้ำวายยนไปให้เฮ็ดจังสัน ตายไปแล้วยังสิไปเฮ็ดหูเพิ่นมาให้ผู้อื่นเรื่องปลุกเสกเพิ่นดังเคาะอินต้องขั้วอยู่หั่นเพิ่นว่า เสียชื่อเจ้าของเพิ่นว่า บาดเพิ่นก็เลยว่ามันต้องปลุกเสก แต่เขามาสนองศรัทธาพรมน้ำมนต์ให้ เพราะนั้น แต่ว่ารับประกันให้บัด
คือรับประกันสามวันเจ็ดวันได้
เออได้อยู่สามวัน เอาได้แค่สามวัน นอกนั้นก็ไปไว้ที่ซื้อเฮือนก็ เป็นเหรียญกับเขาก็หยิบบุกบกมาข้างมาทั้งหัวบ่อนอน คุณภาพบ่มี
ท่านกลัวว่าไม่มีคุณภาพนะครับหลวงปู่ก็เลยไม่รับประกันให้หลวงปู่กลัวนะครับ
หายย้อนยุค
กลัวว่าไม่มีคุณภาพนะครับ ท่านกลัวแบบนี้นะครับเพราะว่าเจ้าตัว ไม่ได้อนุญาต
สร้างเพื่อ บอกง่ายๆว่าสร้างเพื่อหาอันปัจจัย มัน แต่คุณภาพมันบ่ดีมันบ่ได้แต่บ่ได้
นะครับคุณภาพใช้ไม่ได้ตำรับต้นตำรับไม่ได้อนุญาตนะครับ
เฮ็ดนะเฮ็ดได้ แต่ว่าความขลังบ่มี
ท่านกลัวความขลังไม่มีนะ
ความขลังน่ะมีแต่บัดบัดในพวกคุณพุทธาพิเศษ แต่ว่าเอาไปใส่แล้วมันบ่ดี บอกง่ายๆ
ครับ ครับหลวงปู่อธิบายให้ฟังแล้วนะครับชัดเจนนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ ทุกครับขอบคุณครับพ่อใหญ่